ขณะที่ทางฝั่งของประเทศจีนตอนนี้น่าสนใจมากๆนะครับเมื่อค่ายรถยนต์ EV นะครับได้มีการผุดนะครับโครงการที่จะสร้างตัวสถานีสำหรับการสลับตัวแบตเตอรี่นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง game changer ที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าโอ้โหกว่าจะชาร์จแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้ระยะเวลาเขาเลยใช้วิธีสลับแบตเลยแล้วกันครับ ถ้าเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับในบ้านเราก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันว่าจะเห็นเทรนด์ลักษณะแบบนี้หรือไม่ โดยทางด้านของคุณวิลเลียมลีครับเป็นผู้ก่อตั้งและประธานบริษัท NIO นี่ถือว่าเป็นค่ายรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ของจีนเขาบอกว่ามีแผนที่จะสร้างสถานีสลับแบตเตอรี่ 1,000 แห่งทั่วประเทศจีนเลยนะครับในปีนี้ ซึ่งก็จะทำให้สถานีสลับแบตนั้นมีจำนวนเพิ่มกลายเป็น 2,300 แห่งเมื่อถึงสิ้นปีครับ ตัวเขาเองระบุบนแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์นะครับ โดยใช้ชื่อว่า NIO เนี่ยนะครับบอกว่าจะสร้างสถานีสลับแบตเตอรี่ 400 แห่งบริเวณแนวทางหลวง แล้วก็เพิ่มอีก 600 จุดอยู่ในเขตเมืองครับ โดยมุ่งเน้นไปที่เมืองระดับ 3 นะครับ แล้วก็ระดับ 4 ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นก็ถือว่าเป็นการขยายจากแผนเดิมในช่วงเดือนธันวาคมที่จะเพิ่มสถานีสลับแบตเตอรี่ 400 แห่งในปีนี้ ซึ่งคุณวิลเลียมลีนั้นก็ค้นพบนะครับบอกว่ามีความจำเป็นที่ต้องมีการปรับปรุงประสบการณ์ของผู้ใช้งาน หลังจากที่ตัวเขาก็เดินทางไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน แล้วก็เมืองชั้นรองในเมืองเจ้อเจียง สถานีสลับแบตเตอรี่จะช่วยให้ผู้ขับขี่รถนั้นสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้หมดอย่างรวดเร็วนะครับ โดยมีการนำแบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็มแล้วเอามาใช้สลับแทนที่จะมีการเสียบปลั๊กเข้ากับจุดชาร์จซึ่งใช้เวลานาน นอกจากนี้ครับการสลับแบตเตอรี่ก็ช่วยลดความหนาแน่นจากการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นในระบบสายส่งไฟฟ้า เนื่องจากว่ายานพาหนะหลายล้านคันต้องการใช้พลังงานที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่กำลังจะมาเปลี่ยนโลกนะครับ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาเตือนอีกด้านหนึ่งอยู่เหมือนกันบอกว่าการสลับแบตเตอรี่จะได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ถ้าหากว่าแบตเตอรี่รถยนต์นั้นมีมาตรฐานทั่วทั้งอุตสาหกรรมครับ ซึ่ง NIO นั้นถือว่าเป็นผู้ผลิตรถยนต์ EV เพียงแค่ไม่กี่รายเท่านั้นที่ให้ความสำคัญกับการสลับแบตเตอรี่ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาพลังงานสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ในขณะที่คู่แข่งของสหรัฐอเมริกาอย่างเทสลาเขาไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจวิธีการการสลับแบตเตอรี่ เนื่องจากว่าเต็มไปด้วยปัญหาและก็ไม่เหมาะสำหรับการใช้งานในวงกว้างนั่นเองนะครับ วิธีคิดไอเดียในการทำธุรกิจก็แตกต่างกันนะครับ